ชายชราได้ถูกลูกหลานนำมาทิ้งไว้ในวัด ซึ่งนักศึกษาเทคนิคต้องช่วยกันดูแลชายชราที่ถูกลูกหลานเนรคุณนำมาทิ้งไว้ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี 2 อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีว่า พบชายชราป่วยเป็นอัมพาตถูกลูกหลานนำมาทิ้งไว้ที่บริเวณข้างเจดีย์ภายในวัดบ้านโป่งเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งและไม่มีใครมาดูแลต้องนอนตากแดดตากลมอยู่หลายวันแล้วทั้งที่นักศึกษากลุ่มนี้พยายามที่จะไปแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงก็ไม่มีใครเหลียวแล อย่างไรก็ตามหลังทราบเรื่องผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณที่ได้รับแจ้ง ก็พบชายชราซึ่งทราบชื่อภายหลังว่านายบุญทั่งแซ่ลิ้มอายุ 55 ปี สภาพร่างกายนั้นผอมโซขาข้างขวานั้นขยับไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับพื้น และพบกลุ่มนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคราชบุรี 2 กำลังป้อนข้าวป้อนน้ำให้ โดยนักศึกษากลุ่มนี้บอกว่าเข้ามาซื้อของในวัดก็มาพบลุงคนนี้นอนกับพื้นรู้สึกสงสารมาก จึงได้ซื้อข้าวน้ำและนมมาให้กิน ตอนแรกก็ปล่อยให้ตักข้าวกินเอง แต่ลุงตักไม่ได้และร้องไห้ จึงสงสารและช่วยป้อนข้าวให้ จากนั้นก็นำผ้าห่มมาให้เพราะตอนกลางคืนนั้นอากาศเย็นกลัวว่าจะหนาว และแม่ค้าที่ขายของในวัดก็ช่วยกันหาร่มมากางกันแดดให้ จากนั้นพวกตนก็ไปแจ้งที่เทศบาลเมืองบ้านโป่ง ซึ่งมีหน้าที่ดูแลโดยตรงก็ไม่มีใครเหลียวแลและได้พากันไปแจ้งที่สถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งเพื่อขอให้ช่วยเหลือ ก็ได้รับคำตอบว่าไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ จึงได้ไปแจ้งที่โรงพยาบาลบ้านโป่งก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออีก จึงได้แต่ช่วยกันดูแลเอง จนกระทั่งไปแจ้งให้ผู้สื่อข่าวช่วยมาเป็นกระบอกเสียงในการกระตุ้นให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ ออกมาดูแลและช่วยติดตามหาญาติให้กับลุงคนนี้ด้วย จากการสอบถามนายบุญทั่งทราบว่าเป็นคนอยู่ที่สะพานเหลืองเขตเยาวราชกรุงเทพมีลูกหลายคนแต่ไม่มีใครมาดูแลและเมื่อมีผู้สอบถามว่าถูกลูกหลานนำมาทิ้งที่นี่ใช่หรือไม่ นายบุญทั่งไม่ยอมตอบเอาแต่นอนน้ำตาไหลและไม่ยอมพูดถึงประวัติส่วนตัวอีกเลย ด้านนางสุนีอรุณสังหรัตน์อายุ 52 ปี ซึ่งเป็นแม่ค้าขายของในวัดบ้านโป่งกล่าวว่า เมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้เห็นรถซาเล้งพานายบุญทั่งมา ซึ่งช่วงนั้นยังเดินได้อยู่แต่ไม่ค่อยแข็งแรงนัก และเห็นไปนั่งอยู่ข้างเมรุเผาศพส่วนซาเล้งที่พามานั้นไม่เห็นแล้ว รู้สึกสงสารจึงให้ข้าวให้น้ำกิน แต่ต่อมานายบุญทั่งเกิดล้มทำให้เป็นอัมพาตขาข้างซ้ายไม่สามารถขยับได้ ต้องนอนกับพื้นอยู่อย่างนั้นมาหลายวันแล้ว
ที่ป่านอนตากแดดอย่างเงี้ยไม่มีใครช่วยพี่ช่วยแกะพยุงแกเข้าร่มอ่ะแล้วเราคนเดียวเราไม่มีปัญญา หนูคนเดียวหนูไม่สามารถจะเอาแกเข้าร่มได้